สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมพบกับผมครับ Jack รามี่สไตล์ by Jack ชื่อนี้ไม่มีเสียครับพี่ วันนี้พามาชมกับสาวกสายเขียวแล้วกันครับ กับแบรนด์ Kawasaki นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Ninja สี่ร้อย Ninja หกห้าสิบ z สี่ร้อย z หกห้าสิบ รวมไปถึง z เก้าร้อย ครับพี่ เอาใจสายเขียวครับ วันนี้พาพี่ๆมาชมกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่องด้วยครับพี่หารุ่นไหนแบบไหนอยู่พูดคุยทักทายกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อตัดสดนะพี่ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพครับ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่ครับผม มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงบ้านครับ อยู่แห่งหนตำบลใด มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ ไปเซ็นถึงที่ครับ พร้อมบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมนะ หารุ่นไหน ค่างวดเท่าไหร่ทักเข้ามาได้ครับพี่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม หก ห้า สี่ เจ็ด ครับนะครับผมอยู่ตรงหน้าพี่นี้ไม่ต้องห่วงครับพี่ค่างวดผ่อนสบายสบายครับผมเริ่มต้นเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับพี่ผ่อนตลอดสัญญานะ สองพันเจ็ดร้อย บาท แต่ละรุ่นแต่ละคันราคาไม่เหมือนกันนะพี่รวมไปถึงเงินดาวน์ด้วยครับ พามาชมกันเลย ร้านผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะอยู่ติดถนนมะลิวันครับนะอยู่ตรงข้ามอ่าศูนย์ฟอร์ดกับศูนย์ เอ็ม จี ขอนแก่นนะครับผมเส้นมะลิวันนะครับสี่แยกรอแปดครับพี่นะมีหน้าร้านชัดเจนครับผมมาจัดมาโดนกันได้ครับ มาเริ่มต้นคันแรกกันเลยแล้วกันครับผมกับแบรนด์ Kawasaki Ninja หกห้าศูนย์รอๆแบบนี้มีพี่ๆท่านใดสนใจไหมครับผมกับท่อแต่งอีกหนึ่งใบนะมีท่อไม่พร้อมพร้อมท้ายสั้นครับพี่นะครับผมท้ายสั้นรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับผ่อนเพียง สามพันหกร้อย สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น สี่สิบแปด งวดครับพี่นะครับผมกับ Kawasaki Ninja หกห้าศูนย์ มีท่อมาให้หนึ่งใบลั่นมากนะ ผมบอกได้เลยเครื่องยนต์สองสูบ หกร้อยห้าสิบ ซีซี มีท่อแต่งหนึ่งใบ เครื่องยนต์ลั่นมากครับ ท่อโหดๆครับพี่ ดอกยางหน้าหลังเหลือเต็มครับ มาพร้อมกับท้ายสั้นนะครอบถังน้ำมันเป็นงานคาร์บอนนะครับพี่ งานคาร์บอนมาให้เลยนะครับ ตัวนี้กระจกมองหลังนะของหายาก rare item ครับผมมีติดรถมาให้ครับ พร้อมชิวหน้าแต่งนะชิวหน้าแต่งหล่อๆครับผมเอาใจพี่ๆที่ต้องการแบบสายเขียวนะครับผมกับแบรนด์ Kawasaki Ninja หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ค่างวดเพียง สาม สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น สี่สิบแปด งวด หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ต้องการที่จะตัดสดแล้วกันนะผมมาดูราคาตัดสดกัน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินรับรถเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ผ่อนอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท สี่สิบแปด งวด มาจัดมาโดนกันได้ครับพี่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม หก ห้า สี่ เจ็ด หรือว่าจะ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้ครับพี่ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม อีกหนึ่งครั้งครับ ราคาเงินสด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ผ่อนอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท สี่สิบแปด งวด มาชมกับรุ่นกลางกันบ้างครับ กับสีเขียวหล่อๆ เด็ดๆ โดนๆ ตรงนี้ Kawasaki Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบแปด นะคันตรงกลางนี้นะครับพี่ท่อเดิมท้ายเดิมนะครับเดิมทุกอย่างครับพี่ดอกยางหน้าหลังเหลือเต็มครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพรบนะครับผมฟรีทุกอย่างกันไปเลยมัดจำเพียงหนึ่ง หนึ่งพันบาทเท่านั้นคันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่างวดถูกมากครับค่างวดเพียง อ่า สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ค่างวดเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น สี่สิบแปด งวดรถสภาพสวยๆนะครับ มีบริการหลังการขายให้อีกหนึ่งเดือนเต็มนะครับพี่รับประกันหลังการขายให้อีกหนึ่งเดือนเต็มท้ายเดิมหน้าเดิมเดิมทุกอย่างเครื่องยนต์เดิมครับพี่นะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพรบนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยนะราคาเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับพี่เบ็ดเสร็จใช้เงินรับรถอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับนะผ่อนสบายสบายครับพี่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น สี่สิบแปด งวดท่อยังเป็นท่อเดิมครับพี่นะครับเอาไปแบบที่พี่ต้องการที่เขาเรียกว่า สภาพเดิมๆนะครับค่อยไปแต่งเพิ่มเติมเอาอยากได้แต่งตรงไหนจัดเลยครับพี่นะต่อภาษีก็ง่ายต่อพรบแต่ละปีก็ง่ายครับถ้ามีอุปกรณ์เดิมๆนะครับผมมาอีกหนึ่งคันปี สองพันสิบแปด เช่นกันครับพี่กับแบรนด์ Kawasaki Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบแปด เช่นกันนะรอๆตัวนี้สภาพกริบๆเลยครับปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นท่อเออไม่ใช่สิเป็นท้ายสั้นนะครับใส่ท้ายสั้นพับป้ายทะเบียนหลังท่อเดิมโรงงานนะครับมือเบรกมือคลัตช์เดิมกระจกชิวหน้าเดิมทุกอย่างครับ ผ่อนเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น สี่สิบแปด งวดใช้เงินรับรถ เก้าพัน บาทนะ ผ่อน สองพันเจ็ดร้อย บาท สี่สิบแปด งวด ดาว เก้าพัน บาทครับพี่ผ่อนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท สี่สิบแปด งวดนะโคตรถูกผมบอกเลยแต่ละคันเด็ดๆเท่านั้นทั้งนั้นราคาเงินสดครับ หนึ่งแสน สองหมื่นสามพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการอยากได้รูปเพิ่มเติมหรือว่าอยากได้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ inbox เข้ามาหาผมได้ครับพี่ add เพิ่ม Line ครับ Line ไอ ดี ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม หก ห้า สี่ เจ็ด หรือว่าจะเป็นเพิ่มเพื่อน Line แอดครับพี่ at sign Mister Jack หรือว่า at sign เอ็ม อาร์ เจ เอ ซี เค ครับพี่ add เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ อ่ารอรอเด็ดๆโดนๆแต่ละคันทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมแล้วก็ขอ วี โอ ได้ครับพี่มาพูดคุยทักทายกันได้ครับ นะคันนี้อีกหนึ่งครั้งครับผม Kawasaki Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบแปด สีเขียวดำครับผมราคาเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาท ดาว เก้าพัน บาทเท่านั้นใช้เงินรับรถเบ็ดเสร็จ เก้าพัน บาทครับพี่ผ่อนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับ สี่สิบแปด งวดเท่านั้นอ่า มาชมตัว เอส อี กันบ้างปี สองพันยี่สิบ Ninja สี่ร้อย ตัว เอส อี ปี สองพันยี่สิบ ครับผม อ่า สบายสบายครับ ผ่อนเพียง สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับ ตัวนี้ หกสิบ งวดนะ รถปี สองพันยี่สิบ จัดไฟแนนซ์ หกสิบ งวดครับพี่ แต่ถ้าต่ำกว่าปี สองพันสิบเก้า ลงไปครับ จัดไฟแนนซ์ได้ที่ สี่สิบแปด งวด เพราะฉะนั้นคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ครับผม จัดไฟแนนซ์ได้ หกสิบ งวดครับพี่นะ เป็น Ninja สี่ร้อย เอส อี ปี สองพันยี่สิบ ครับ เอส อี ปี สองพันยี่สิบ ผ่อน สามพันสองร้อย บาท หกสิบ งวด นะครับผม ปี ยี่สิบ ตัวนี้ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม หรือว่าจะดาวก็ได้ครับพี่ ดาวเพียง เก้าพัน บาทครับ ใช้เงินรับรถจบที่ เก้าพัน บาทครับสำหรับคันนี้นะ ผ่อนอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทครับ หกสิบ งวดนะ ขนมาเป็นกองทัพให้เลยนู่น ยาวไปถึงนู่นครับพี่ กับแบรนด์ Kawasaki สาวกสายเขียวมีสีเขียวสีดำบ้างนะครับผม ปะปนกันไปนะ แต่ว่ามีเยอะมากครับกับแบรนด์ Kawasaki เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผม ร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับพี่ ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพครับ add ไลน์เข้ามาได้ครับพี่นะ add ไลน์เข้ามาได้ครับ at sign M R J A C K หรือว่ามิสเตอร์ Jack ครับผมนะครับ มาพูดคุยกันได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับพี่ หารุ่นไหนแบบไหนอยู่พูดคุยทักทายกันได้ครับนะมาชมคันสีดำกันบ้างครับอูตัวนี้ ค่อนข้างที่จะ ลั่นเอาการกับท่อ Akrapovic หนึ่งใบนะท่อ Akrapovic ท้ายสั้นสีเทา ตัว H เอช จี นะครับเป็นตัวท็อปนะครับพี่ตัวท็อปตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับผมไม่ต้องไปเสียบ กับ เบ้าสตาร์ทและเบ้ากุญแจแล้ว ตัวนี้เอากุญแจ keyless ไว้ในกระเป๋าเราได้เลย แล้วกดลงไปเปิดเปิด เปิดสวิตช์กุญแจได้เลยครับพี่นะผมไม่ต้องเสียบกุญแจแล้ว เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับพี่ตัวท็อปรุ่นท็อปตัว เอช จี นะครับผมอ่าตัว เอช จี นะครับ กุญแจรีโมท keyless ท่อ Akrapovic หนึ่งใบนะครับท่ออาคามีท้ายสั้น อ่าพับได้นะครับผม บางอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ป้ายทะเบียนพับนะครับผมไฟเลี้ยวแต่งซ้ายขวา ติดกันล้มมาให้อีกซ้ายขวาเลยครับพี่เครื่องยนต์สวยๆครับไม่มีแปะไม่ไม่มีล้มครับพี่รับประกันได้เลยนะครับไม่มีแปะไม่มีล้มส่วนชุดสีมีรอยขีดข่วนนิดนึงนะครับส่วนชุดสีมีรอยขีดข่วนนิดนึงนิดเดียวพี่เนี่ย นะครับนิดเดียวครับนะมีรอยขีดข่วนนิดเดียว ผ่อนอยู่ที่ สามพัน บาทครับหกสิบงวด ผ่อน สามพัน บาท หกสิบ งวดนะครับผมสำหรับตัวคันสีเทานะครับกับ Kawasaki Ninja สี่ร้อย ตัว เอช จี ปี สองพันยี่สิบ ตัว เอช จี ตัวท็อปนะครับพี่ผ่อนอยู่ที่ สามพัน บาทครับ หกสิบ งวด เงินดาวอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับใช้เงินรับรถเบ็ดเสร็จอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับพี่ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนภาษีพรบนะผมฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยรับรถอยู่ที่ เก้าพัน บาทหรือพี่ๆท่านใดที่พร้อมตัดสดครับราคาเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ จัดส่งทั่วประเทศครับไม่ต้องห่วงครับพี่จัดส่งทั่วประเทศครับพี่นะครับผมจัดส่งทั่วประเทศพร้อมบริการ เซ็นสัญญาถึงหน้าบ้าน นะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับพี่มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่ครับออกได้ทุกอาชีพนะอาชีพอะไรที่ออกได้บ้างครับผมออกได้ทุกอาชีพพี่ขอเป็นอาชีพที่ชัดเจนสุจริตเจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบได้สุจริตหมายถึงยังไงครับ ขายลอตเตอรี่ออกได้ไหมขายลอตเตอรี่มีแผงออกได้ครับแล้วขายหวยใต้ดินอ่ะออกได้ไหมพี่ขายหวยใต้ดินออกไม่ได้นะครับพี่ตำรวจจับนะเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งไหนที่ตำรวจจับ หรือว่าผิดกฎหมายนะครับอาชีพนั้นไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไม่สามารถเอาอาชีพนั้นจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมนะขอเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็ สามารถตรวจสอบได้ไม่ผิดกฎหมายออกได้เลยนะครับผม นะรับจ้างทั่วไปออกได้ไหมครับรับจ้างทั่วไป ออกได้นะแต่ว่าขอเป็นอาชีพที่ชัดเจนอย่างเช่นรับจ้างทั่วไปรับจ้างกรีดยางออกได้ครับพี่ก็ให้เจ้าของสวนยางออกหนังสือรับรองเงินเดือนมาให้ครับว่าเราได้ทำอาชีพนั้นจริงครับผมนะแล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนครับบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแค่นั้นจบเลยครับพี่ถ้ามีเอกสารครบก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ มาอีกหนึ่งครั้งครับผมกับ Kawasaki Ninja สี่ร้อย ตัว เอช จี ปี สองพันยี่สิบ ครับสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับผมราคาเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ดาว เก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ สามพัน บาท หกสิบ งวดเท่านั้นนะ มีแต่ตัว สี่ร้อย เลยครับมีตัวสูงกว่านี้ไหมมีครับพี่เดี๋ยวผมพาไปชมนะตัวสูงกว่านี้มีตัวไหนบ้างครับไม่ว่าจะเป็นตัว หกห้าศูนย์ นะครับ Ninja หกห้าศูนย์ Z หกห้าศูนย์ Z เก้าร้อย ครับมีให้เลือกทุกแบบทุกรุ่นครับ ตามกำลังทรัพย์ของพี่ๆเลยนะครับไหวเท่าไหร่ไหวค่างวดเท่าไหร่หรือว่าหาราคาเงินสดเท่าไหร่ ทักเข้ามาได้ครับพี่ไม่ต้องห่วงจัดให้แน่นอนไม่ได้มีแค่รุ่น Kawasaki อย่างเดียวนะมีทุกรุ่นครับ Honda Suzuki นะครับผมไทอัม Benelli คาวา ยามาฮ่าแอฟริกาทวินนะครับผมหรือว่าจะเป็น Suzuki อ่า V-Strom พันมีหมดทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันวันนี้พาพี่ๆสายเขียวกับแบรนด์ Kawasaki มาชมกันยกมาเป็นกองทัพขนมาให้ทุกแบบทุกรุ่นนะผมตัวสามร้อยหมดนะ <laughs> ตัวสามร้อยรถหมดครับรถยังไม่เข้าครับมีแต่ตัวสี่ร้อยแล้วก็ตัวหกห้าศูนย์แล้วก็ตัวเก้าร้อยครับพี่ นะมาชมกันบ้างกับตัว Ninja หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ หกห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตครับพี่กับเครื่องยนต์สองสูบหกร้อยห้าสิบซีซีปี สองพันยี่สิบ ครับ แบรนด์ Kawasaki นี้ไม่ผิดหวังจริงๆถ้าเอาไปทำใส่ท่ออีกสักหนึ่งใบนะผมชอบท่อเขามากพี่เสียงเนี่ยออกเป็นก้อนๆเป็นลูกๆเลยลั่นแน่นอนสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบเสียงลั่นๆนะเอาไปใส่ท่อหนึ่งใบครับพี่ลั่นแน่นอน คันนี้ผ่อนอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทครับ รับรถจบที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะดาว สองหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่รถปี สองพันยี่สิบ ผ่อนอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาท หกสิบงวดหรือว่าพี่ๆท่านใดที่พร้อมจะตัดสดเอาไปเลยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องบวกแวตไม่ต้องบวกดอกเบี้ยครับพี่นะครับไม่ต้องบวกแวตไม่ต้องบวกดอกเบี้ย รับรถจบไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับท้ายสั้นท้ายเดิมท่อเดิมหน้าเดิมเดิมทุกอย่างเปลี่ยนมาให้มือเบรกมือคลัตช์ครับ หล่อๆแบบนี้สีดำโหดๆนะขับดีมากเป็นรถที่เบานะครับน้ำหนักเบาขับดีขับสบายนะครับผมออกได้ทุกจังหวัดแน่นอน ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม หก ห้า สี่ เจ็ด รามี่สไตล์ by Jack ชื่อนี้ไม่มีไม่มีเสียครับนะนินจาหกห้าศูนย์ปี สองพันยี่สิบ ครับสีดำ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทดาว สองหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาท หกสิบ งวดนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะดิสเบรกคู่หน้านะครับดิสเบรกคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม เบรกคู่เลย มาอีกหนึ่งคันแล้วกันครับกับแบรนด์ Kawasaki z หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด z หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ผ่อนแพงไหมครับ ผ่อนสบายสบายครับพี่เนี่ยรถสวยๆแบบนี้ผ่อนเพียง สามพันสองร้อย บาทครับ สี่สิบแปด งวดด้วยซ้ำ สามพันสองร้อย บาท สี่สิบแปด งวดโอ้ยถูกมากครับพี่ขับ z หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด สภาพสวยๆหล่อๆแบบนี้ค่างวดถูกๆแสนสบายนะ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นราคาเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รับรถจบที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ท่อเดิมท้ายเดิมเดิมทุกอย่างนะ พี่ๆหลายๆคนเนี่ยว่าไม่มีรถแต่งเข้ามาบ้างเหรอครับ มีครับพี่แต่ ผมเอารถแต่งเข้ามา ถ้าเกิดว่าเอารถแต่งเข้ามาเลยเนี่ยเวลาไปตรวจตลอต่อภาษีประจำปีเนี่ยผมบอกเลยนะใคร ใครยุ่งยากผู้ซื้อไปยุ่งยากครับพี่เพราะฉะนั้นเอารถเดิมๆเข้าไปก่อนครับผมเอารถเดิมๆไปก่อนให้มีท้ายมีท่อเดิมกระจกมองข้างแบบนี้นะครับเวลาต่อภาษีประจำปีเนี่ยง่ายแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีท่อเดิมไม่มีท้ายเนี่ยไปต่อภาษีแต่ละปีเนี่ยตรวจตลอแต่ละปีเนี่ยผมบอกเลยยุ่งยากแน่นอนนะครับเอาของเดิมไปก่อนส่วนของแต่ง พอแต่งแล้วอย่าลืมเอาอย่าเอาของเดิมไปขายนะเอาเก็บไว้ที่บ้านนะพี่นะครับเวลาต่อภาษีจะได้เอาของเดิมกลับมาใช้แล้วก็เอาไปตรวจสภาพแต่ละปีมันถึงจะผ่านแต่ถ้าไม่มีท้ายสั้นเออไม่มีท้ายไม่มีกันดีดไม่มีท่อเดิม ยากที่จะผ่านครับผมนะ แนะนำแบบนี้กันเลย โอเคราคาเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทสี่สิบแปดงวดกับ Kawasaki z หกห้าศูนย์ รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ อ่า แล้ว z สี่ร้อย ตัวนี้ ปี สองพันสิบเก้า ผ่อนเพียง สามพัน บาทละครับ หกสิบ งวดเท่านั้นนะปี สองพันสิบเก้า ด้วยครับ z สี่ร้อย ปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมท่อเดิมท้ายเดิมครับโช้คหลังโอลินไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปชม โช้คหลังโอลินด้วยนะ เนี่ยโช้คหลังโอลินครับพี่รอๆเลย นะโช้คหลังโอลิน ดิสอ่าดิสเบรก เอ บี เอส ไฟหน้า แอล อี ดี กระจกมองข้างซ้ายขวาครบมือเบรกมือคลัตช์เดิม นะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพรบครับพี่ รับรถจบที่ เก้าพัน บาทครับผมรับรถจบที่ เก้าพัน บาทผ่อน สามพัน หกสิบ งวด ผ่อน สามพันหกสิบ งวด ดาวอยู่ที่ เก้าพัน บาทราคาตัดสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมโอ้โหสุดจัดกับสาวกสายเขียว นะสาวกสายเขียว นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการ z เก้าร้อย มีครับพี่นะผมบอกเลยผมเรียงมาตั้งแต่นู่นเลย กี่คันครับพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามคันอยู่นู่นด้วยด้านในด้วยนะครับผมเอามาไม่หมดครับด้านหน้าเต็มแล้วอ่ะ มาชม Z เก้าร้อย กันดีกว่ากับสีดำโครงเขียวครับผม สีดำโครงเขียวตัวนี้รถปี สองพันสิบหก ครับพี่ผ่อนอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทครับ สี่สิบแปด งวด กับ Kawasaki Z เก้าร้อย ปี สองพันสิบหก ครับ ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะรับรถจบที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับพี่นะผ่อนอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาท สี่สิบแปด งวด มีท่อมาให้หนึ่งใบครับ มีท่อมาให้หนึ่งใบท้ายสั้นนะครับผม สีดำโครงเขียว ราคาเงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับผมกับ Kawasaki Z เก้าร้อย รถปี สองพัน สิบหก นะสี่สูบ เก้าร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า อ่า จะโหดจะโดดขนาดไหน ตัวนี้ไฟใส่ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มาให้ ใส่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้ เป็นแรดที่โหดมากนะ สีดำโครงเขียว ราคาเงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับพี่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทครับผม อ่า สี่สิบแปด งวด มาชมอีกหนึ่งคันแล้วกัน คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด อ่า ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ค่างวดอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทเช่นกันนะครับ สีดำโหดๆแบบนี้โหดมากนะ สีดำปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ดาวอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผ่อนอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาท สี่สิบแปด งวด ส่วนสีเขียวปี สองพันสิบเจ็ด เช่นกันครับ ราคาเงินสด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สีดำเขียวนะ ปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โหดๆรอๆแบบนี้ ดาวอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ดาว สี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาท